Proteus อีกหนึ่ง grip controller นะครับ ที่เขาส่งมาให้ผมรีวิวว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เป็นแบบ3 multi function ในกล่องจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ผมเควิน คุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ มากันที่หน้ากล่องกันนะครับ หน้ากล่องที่เราเห็นก็คือจะมีเขียนว่า Proteus เลยนะ ชื่อเท่ดีนะครับผม มี 3 in 1 Joy-Con Grip นะครับผมสามารถรวมร่างได้ 3 แบบนั่นเองนะครับผมอันนี้เจ๋งนะ มีทั้งต่อกับโทรศัพท์มือถือครับ ก็คือจะรองรับ Android และ iOS ในส่วนของ Android ผมมีการต่อ Joy-Con เข้าได้แหละ แต่ใช้เล่นเกมนี่แทบไม่มีเลยครับผม ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ถ้าจะเอาไปเล่นกับฝั่ง Android ส่วน iOS นะครับเพิ่งอัพไม่นานมานี้นะครับ หลายเดือนก่อนเนี่ย ก็สามารถเชื่อมต่อกับ Joy-Con ของ Nintendo Switch นะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นได้ ไอ้ grip ตัวเนี้ยจะมีประโยชน์และเพราะเราจะได้เชื่อมต่อแล้วก็เล่นนะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันด้วย ก็เป็น controller grip นะครับผม ตัว controller grip นี่มีแถมมาให้ในกล่องแล้วล่ะ แต่ตัวนี้ก็เผื่อใครหาย แล้วก็ Switch Console Grip นะครับ แน่นอนเอามาใช้กับ Nintendo Switch ได้ เดี๋ยวนี้ลองแน่นอนนะครับผมชาร์จแบตรอไว้แล้วด้วยนะ <laughs> บอกต่างๆนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราสามารถชาร์จไปเล่นไปได้อะอันนี้ข้อดีนะครับ ชาร์จไปเล่นไปได้สำหรับชาร์จมือถือนะครับผม แล้วก็สามารถ customize นะครับขนาดได้นะครับ แล้วก็สามารถแยกออก 3 ชิ้นได้ มีบอกด้วยนะครับว่า texture comfort grip นะครับผมจับแล้วก็รู้สึกดีนะ ไม่ร้อนเขาว่าจังสั้นนะ แล้วก็มี wireless connect นะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าจะไป connect ทำไมในเมื่อเครื่องมัน connect ของมันอยู่แล้ว เขาอาจจะเขียนเข้ามาให้มันดูเยอะนะครับผมปะไม่เป็นไร เราไปลองดูข้างในเลยดีกว่าครับผม ก็ กี่นะครับ เรา ดูพร้อมกันครั้งแรกเลยนะ ผมก็ยังไม่รู้เลยมันหน้าตาเป็นยังไง แบบของจริงอ่ะ ไม่เคยเห็นเขาส่งมาให้เลยนะครับผมก็มารีวิวกัน ว่ามัน จะเจ๋งหรือเปล่า หรือคุ้มค่าไหมผมว่าราคาก็น่าจะไม่แพงนะครับ ก็ลองไปดูนะ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็ลองไปดูนะครับ ราคามันเท่าไหร่นะ ผมยังไม่รู้นะ ยังไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ดูดีเลยนะครับผม มีคู่มือมาให้นะครับผม แล้วก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวขอดูก่อนมันคือโค้ดอะไร เป็นการ์ด Mobile League มา1ใบนะครับผมสวยๆ เป็นเงาวิบวับวิบวับแบบนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร เดี๋ยวเราต้องไปลอง login ดูอีกทีนะครับผมว่า login กับมือถือแล้วมันได้อะไรนะครับ เพราะเขามีสแกน QR code มาให้ด้วยนะ ก็จะมีโค้ดมานะครับ เขาบอกว่ามันเป็นการ์ด VIP ครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน VIP เฉพาะเราหรือเปล่า หรือทุกคนได้เหมือนกันนะ อ่ะ ก็ไปลองดูนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับผม เราสามารถสแกน QR code ได้นะ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ ว่าใช้งานยังไง เป็นภาษาอังกฤษนะ ผมว่าทุกคนดูรูปเอาก็ได้นะเขาทำมาละเอียดเหมือนกันนะเป็นรูปอย่างเงี้ยเนาะ เราไปลองกันเลยดีกว่าครับผมว่าพื้นฟังก์ชันต่างๆน่าจะไม่ได้มีอะไรมากนะมันรู้สึกว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับผมอันนี้เนี่ยว่าใหญ่แล้วใช่ไหม นี่อันนี้ของ ตัวเดิมๆที่ทุกคนจะมีนะครับเมื่อคุณซื้อ Nintendo Switch นะผมว่าขนาดมันก็ ต่างกันเยอะอยู่นะเรามาดูน้ำหนักกันหน่อยนะครับว่ามันต่างกันแค่ไหนนะกริป Joy-Con เดิมที่มาในกล่องนะครับผมอันนี้รอยเยอะนะผมติดสติกเกอร์ไว้นะกันรอยไปแล้วเรียบร้อย 97.5 กรัมนะครับผมถือว่าก็ธรรมดาปกติครับมาตรฐานอันนี้คือมาตรฐานไง เรามาดู proteus นะครับผมว่าหนักเท่าไหร่อันใหญ่กว่านะ อันใหญ่กว่าก็ต้องหนักกว่าครับแต่มันหนักกว่ากันนิดเดียวครับหนักกว่ากันประมาณ40กรัมครับอันนี้อยู่ที่ 137.2 กรัมนะผมว่าน้ำหนักก็กำลังโอเคนะกำลังดีนะก็กริปแบบครับเป็นของ JYS Feather นะครับผมตัวขนนกอันนี้ ก็ขึ้นชื่อว่า Feather นะมันก็น่าจะเบามากอยู่อันนี้ตัวขนนก Feather นะครับผมวางไม่โดนพื้นนะความแบบนี้มันจะไม่โดนพื้น อยู่ที่ 73.3 กรัมครับ ถือว่าอันนี้มันเบาอยู่แล้วล่ะมันแทบไม่มีอะไรเลยครับฟังก์ชันเป็นสายจับถือเฉยๆนะก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับผมในขณะของ grip นะครับผม Proteus ยังใหญ่กว่านะ กับ Feather นะถ้าวัดกับ Joy-Con นี่ก็จะประมาณนี้ครับผมว่ามันจะเฉียงกว่านะตัว Proteus อะส่วนอันนี้ผมว่ามันจะหักเข้ามาหน่อยแล้วก็ขนาดเล็กกว่านะจบแล้วในส่วนของน้ำหนักนะครับผม เรามาดูกันที่ตัว controller กันนะครับผมว่าเป็นยังไงไหมเรียกว่า grip มากกว่านะตัว grip นะครับขนาดใหญ่เต็มมือดีมากเลยครับรู้สึกดีเลยแหละโหมดแรกนะครับผมที่เขาทำเปิดกล่องมาเราก็จะเจอในส่วนของโหมดของ grip Joy-Con นั่นเองครับมาเรามาลองใส่กันสักหน่อยในส่วนของ grip นะครับเราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานเลยนะครับผม นี่ก็จะมีไฟนะครับผมวิ่งไปวิ่งมานะให้เราได้เชื่อมต่อกับตัวเครื่อง Nintendo Switch ของเรานะเดี๋ยวเราเชื่อมต่อหน้าจอหน่อยแล้วกันต่อกับสวิตช์นะครับผมก็ใช้งานได้ปกติดีนะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผม โอเคครับเราก็เข้ามาในเกม Mario นะลองเล่นนะ ถือว่าใช้ได้นะครับผมรู้สึกว่า Joy-Con เรามันใหญ่ขึ้นนะใหญ่แบบใหญ่มากคนมือเล็กผมว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะเพราะมันใหญ่มันใหญ่จริงอันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่ามันใหญ่มากใหญ่จะต้องเอื้อมมาถึงนี้ถ้าคนมือเล็กลงมาหน่อยนะครับอาจจะไม่ถึงตัว Y ก็เป็นได้นะ มันขนาดใหญ่มากครับหรืออาจจะต้องแบบยกไหล่อย่างนี้เล่นอย่างนี้หรอเฮ้ยมันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่ แต่มันจับเต็มมือมากใครชอบจอยใหญ่ๆนะครับผมอยากให้ Joy-Con เราเนี่ยจะอยากได้ใช้ Joy-Con เดิมเนี่ยแล้วให้มันใหญ่ผมว่าอันนี้เหมาะเหมาะเหมาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันอีกหน่อยครับตรงนี้เป็นแผ่นยางกันลื่นนะครับผมน่าจะเอาไว้รองหลังโทรศัพท์ ตรงนี้นะครับมีโลโก้นะ Proteus เล็กๆนี่สวยดีสวยดีสวยดีนี่ครับเป็นแผ่นยางนะครับผมด้านหลังนะครับนี่มีโลโก้ Proteus ครับนี่แล้วก็จะมีเป็นสลักต่างๆนะครับไว้ให้เราปรับแต่งได้มาในส่วนของโหมดแรกไปแล้วนะครับในส่วนของจอยกริปนะครับก็เชื่อมต่อได้ปกตินะ ถอดออกได้ ปึ๊บ แล้วก็เล่นต่อได้ครับผม มาต่อไปครับเรามาลองแยกร่างมันดูนะครับไปลองในส่วนของเสียบเครื่อง Nintendo Switch กันและเดี๋ยวมือถือไว้อันสุดท้ายวิธีถอดนะครับผมไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยนะดึงแรงๆครับ มันจะสไลด์ออกมาได้ โหตกใจเหมือนกันนะตอนดึง เฮ้ยดึงแล้วมันก็หลุดเลยอ่ะ เฮ้ยมันจะแยกเป็น3ชิ้นแบบนี้นะครับไว้ให้เราได้เชื่อมต่อต่างๆนะครับผมต่อไปเราจะต่อกับสวิตช์นะครับต่อกับสวิตช์ตัวนี้จะไม่ได้ใช้งานนะครับแยกไปได้เลยเราก็แค่เสียบเข้าข้างเครื่องครับ อุ้ยแน่นอะแน่นแบบแน่น โอ้โหมันใหญ่ มันใหญ่มาก ดูครับแทบจะล้นกล้องแล้วนะ <laughs> นี่ครับ อุ้ยแต่ว่าโหมันเอียงแบบใครชอบแบบองศาแบบขนาดนี้นะครับผมให้เทียบองศา เนี่ย ใครชอบแบบเอียงเยอะๆนะผมว่าคุณน่าจะชอบกริปตัวนี้เลยมันใหญ่มาก โอเคครับหลังจากที่ผมลองเล่นไปสักหน่อยนะครับความรู้สึกผมคือมันน้ำหนักน้อยมากครับ ข้อดีคือมันน้ำหนักเบาถึงแม้ว่ามันจะขนาดใหญ่นะแต่น่าจะเพราะข้างในมันเป็นพลาสติกอะไรหมดเลยนะครับผมก็ให้ความรู้สึกว่ามันไม่หนักนะ ด้านหลังก็ เป็นแบบนี้ครับ นี่ข้างล่างคุณก็เสียบชาร์จได้ปกติเลยนะครับผมส่วนใครนะครับผมจะใช้นะผมว่ามันไม่น่าจะใส่เคสได้นะครับเพราะว่าติดตรงนี้นะมันจะใส่เคสไม่ได้นะครับผมต้องถอดเคสนะสำหรับตัว grip ตัวนี้แต่ว่าสามารถเอาพวก power bank มาก่อได้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เคสนะข้างหลังเราก็อาจจะเอา power bank ติดชาร์จอะไรแบบนี้ก็ได้ครับผมอันนี้คือในส่วนของลักษณะของ Nintendo Switch นะครับผมก็ต่อไม่ยากเพราะมันใช้จอยคอนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็แค่สไลด์นะครับถ้าจะถอดก็แค่สไลด์ขึ้นอย่างนี้ได้เลยแต่สไลด์ออกเบาๆนะ นี่ถอดแล้วเป็นหน้าเสียบเรียบร้อยนะครับผมสำหรับในการเชื่อมต่อกับ Nintendo Switch นั่นเองครับในส่วนของ iPhone นะครับหรือว่า Apple เดี๋ยวเราไปลองเชื่อมต่อกันดูนะครับว่าเชื่อมแล้วเป็นยังไงบ้างนั่นเองครับทีนี้นะครับเราก็มากันในฝั่งของ iOS กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อมือถือเล่นกับ Joy-Con นะครับผมเดี๋ยวจะสอนทั้งต่อกับมือถือด้วยเลยนะเผื่อใครมาดูคลิปนะเราจะไปลองต่อมือถือเล่นเกมอะไรอย่างนี้แต่ต้องดูนะครับว่าเกมไหนรองรับ controller บ้างนะครับผม ส่วนตัว grip นะครับผมเราต้องใช้ตัวกลางนะครับเอากลับมาได้แล้วนะแล้วเราก็เสียบเข้าแง่งเล็กๆตรงนี้ครับนี่เราก็เสียบเข้าไปเรียงแง่งเล็กๆด้วยนะ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ครับวิธีใส่นะครับผมเราก็ต้องดูนะครับให้ลูกศรตรงนี้เนี่ยมันตรงกันนะครับผมถ้าเราใส่ตรงด้านกันแล้วนะมันก็จะใส่ได้ง่ายครับ นี่แล้วก็สไลด์ลงไปได้เลยนะสไลด์ด้านนี้นะ เมื่อกี้จับผิดด้านปุ๊บนี่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ พอใส่เสร็จเรียบร้อยครับจะยืดออกมาได้ วิธีใส่กับตัวมือถือนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 15 Pro Max นะครับ ให้ใส่ด้านที่มีรูนะครับ มันจะมีรูชาร์จมือถืออยู่นะ ให้เราใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาฮึบ ปุ๊บ ประกบเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ใครใส่เคสก็น่าจะใส่ได้นะ เพราะมันยืดออกมาได้อีกขนาดนี้เลย ถือว่ายืดออกมาได้เยอะนะแล้วก็ใส่เข้าไปครับ ทีนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ส่วนใครจะชาร์จนะครับผม จะต้องถอดกรอบออกมาก่อนนะ นี่ ถอดออกมาแบบนี้ก่อนนะครับผม และเอาสายชาร์จเนี่ย สอดเข้าไป แล้วก็เสียบชาร์จนะครับผม นี่ พอเราเสียบชาร์จเสร็จนะครับ ให้ปิดฝา แล้วก็ชาร์จได้เลยนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมจะยังไม่ได้ชาร์จนะ มันเป็นแม่เหล็ก ใช้งานง่ายครับ ใช้งานง่าย อันนี้เราก็ เลื่อนให้มันพอดีนะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็เชื่อมต่อกับตัว Joy-Con ก่อนนะครับ วิธีเชื่อมต่อนะครับ ให้กดตัวปุ่มตรงนี้ของ Joy-Con นะครับผม ที่อยู่ตรงข้างรางสไลด์เนี่ย ให้เรากดค้างนะครับ จนไฟวิ่งไปวิ่งมานะ นี่ครับ จะขึ้นว่า Joy-Con R นะครับ เราก็เชื่อมต่อไปเลย ปึ๊บ เชื่อมต่อแล้วนะครับ ทีนี้ข้างซ้ายครับผมกดเหมือนกัน เชื่อมต่อเหมือนกันครับ ปึ๊บ ซ้ายขวาต่อเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เราก็ เสียบ Joy-Con เข้าไปได้เลยครับ เลยดีกว่า ลองครั้งแรกเหมือนกันครับ ปกติไม่ได้ เล่นเชื่อมต่อแบบนี้ครับปกติทัชอย่างเดียวเลย อุ้ย โอเคครับ ทุกคนนะครับ สามารถเล่นได้นะ ใช้ Joy-Con นะ เล่น Call of Duty นะครับผม แต่ยิงยังไงล่ะ อ๋อ นี่ปาระเบิด อ๋อ มันยิงมันเล็งก็ยิงเลยนี่หว่า ไปครับ เราก็วิ่งไปเลยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย นี่ headshot headshot นะเล่นกับบอทแหละ มันก็เก่งแหละ <laughs> ผมว่าตรงนี้ ตรงนี้ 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 นั่นแหละครับ โดนแน่ แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ เรียบร้อยครับผม มา อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับผม ใครเล่นด้วยอยู่ก็ขอโทษด้วยออกแล้วนะ <laughs> และตรงนี้นะครับก็คือ proteus ครับผม ทั้งหมดที่ผมใช้มานะครับ สรุปคร่าวๆแล้วถือว่าเป็นอีกกริปหนึ่งนะครับ ที่ดีเอามากๆเลย เพราะมีฟังก์ชันให้เราเยอะมาก ใหญ่เต็มมือมาก ใครมือใหญ่ชอบอันนี้แน่นอน ถ้าใครมือเล็กผมแนะนำเป็นตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับผม ใครมือใหญ่มาเลยครับ จับแล้วชอบแน่นอนอันนี้ <laughs> ส่วนนะครับผมฟังก์ชันต่างๆ multi นะครับ วิธีการใช้งานถือว่าไม่ยากเลยนะครับผมสไลด์เข้าสไลด์ออกได้ง่ายๆเลย ใครไปต่อสวิชแน่นอนครับว่าคุณได้ถือเล่นเหมือนได้ grip ใหม่ แล้วยังได้ใช้ Joy-Con เดิมด้วย ใครปลื้ม Joy-Con เดิมใช้ได้เลยนะครับผม ในส่วนของฝั่งมือถือนะครับต่อได้ง่ายครับ เพราะว่า Joy-Con เขาล่าสุดเขาออกแบบมาเพื่อต่อกับ iOS และมันเลยเชื่อมต่อง่ายโดยการใช้แค่เชื่อมบลูทูธเกมไหนมีคำว่า controller โชว์ขึ้นมานะครับ คุณสามารถต่อ Joy-Con เล่นกับตัวเกมได้เลยมันก็เหมือนได้gamepad มาอีกอันหนึงเลยนะครับผมถือว่าเจ๋งดีมากๆเลย ส่วนใครที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยก็ลองไปกดดูกันได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่เป็นยังไงนะครับผมส่วนวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้ผมเควิน VodUnPack ต้องลากันไปก่อนไปพบกันใหม่ในไลฟ์หรือคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ